สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่ๆรับชมกันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับปี 2515 นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปไข่แบบยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้การจัดสร้างเนี่ยก็จะมีทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงินอัลปาก้า และก็ทองแดงนะครับผมส่วนเหรียญที่นำมาให้ชมเนี่ยก็จะเป็นอัลปาก้านะครับก็จะมีการพบเจอเนี่ยได้น้อยกว่าเนื้อทองแดงนะครับผมรูปแบบเหรียญเนี่ย หรือว่ารูปแบบพิมพ์นะครับจะมีความคล้ายคลึงกับเหรียญรุ่นแรกของท่านที่ออกปี 2473 นะครับผมแต่ว่าตัวอักษรด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับผมส่วน ตรงพศเนี่ยก็จะเป็น 2473 นะครับผมอันนี้เป็นปี 2515 นะครับที่ระลึกในงานเข้าประดิษฐานวิหารนะครับผม แล้วก็เหรียญรุ่นนี้ ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยก็มาร่วมปลุกเสกกัน หลายท่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมหลวงพ่อแฟ้มเหมือนผมมีเหรียญหลวงพ่อแฟ้มเนี่ยไม่แน่ใจว่าเอาวางไว้ไหนหลวงพ่อทองอยู่หลวงพ่อค่ำหลวงพ่ออินหลวงพ่อแพร หลวงพ่อถินนะครับหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือหลวงพ่อพิพัฒน์หลวงปู่เหมือนแล้วก็เกจิอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมอย่างแรกเราหยิบเหรียญขึ้นมานะครับจำรูปแบบจำทรงเหรียญอย่างอันนี้จะเป็นอัปปาก้าใช่ไหมครับอัปปาก้าเนี่ยพอชุบนิกเกิลนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีความหยาบๆสากๆแบบเนี้ยเป็นลายๆแบบเนี้ย นี่เห็นไหมครับเป็นลายๆลายๆลายๆแบบเนี้ย เนี่ย จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้เราพิจารณาได้ง่ายเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวจะค่อยมาลงกล้องที่หลังนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยเห็นไหมครับเป็นลายๆแบบเนี้ย เนี่ยเป็นลายๆยิบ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 แบบเนี้ยครับสำหรับอัปปาก้านะครับผม นี่ครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากเริ่มหายากแล้วครับ นี่หลวงพ่ออีนะครับผมแล้วก็จดจำรูปแบบจดจำพิมพ์เหรียญไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับผมเดี๋ยวเรามาส่องดูที่ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผม นี่ จดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผมเบ้าตาลึกคมชัดนะครับเราตะแคงดูนิดนึงเห็นไหม จะมีเม็ดตากลม ทั้งสองข้างนะครับผมแล้วก็ตาซ้ายหรือว่าตาทางด้านขวามือของเราเนี่ยเขาจะมีการแกะบล็อกให้เหมือนตาตกเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับตาท่านจะตกนิดนึง นี่ ถ้าเราจะดูหน้าจริงๆของท่านเราก็เสิร์ช Google ได้นะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับผม เบ้าตาลึกคมชัดนะครับผมตัวเส้นกระดูกไหปลาร้านูนเด่นคมชัดรวมถึงเส้นคอนะครับผม ริ้วจีวรนี่เป็นเหลี่ยมเป็นสันคมชัดนะครับ ล่องแขนลึกๆนี่อยู่ในท่าขัดสมาธินะครับผมเห็นไหมครับตัวสัน นี่สังกติเห็นไหมครับ จะมีความลึกคมชัดนะครับผมตั้งเป็นสันสวยงามนะครับ เลื่อนลงมาดูที่บริเวณฝ่ามือเข่านะครับผมอาสนะ นี่อาสนะก็จะตั้งเป็นสันนะครับผมเห็นไหมครับ ลากยาวมาจนถึงสุดฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็จุดสังเกตนะครับผม นี่บริเวณแขนทางด้านขวามือเห็นไหมครับเดี๋ยวเขาจะมีเส้นซ้อนเนี่ย ขนานกับ ตัวแขนลงมาจนถึงศอกนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นแตกหนึ่งเส้นนะครับตรงสระอะ เฉียงมาทางแขนของท่านนะครับผม ตรงปอปาเห็นไหมครับมีขีดนูนๆ1ขีดนะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูตรงแขนก่อนนะครับเห็นไหมครับนี่ จะมีเส้นขนาน ตั้งแต่ หัวไหล่ มาจนถึงแขน แล้วก็ตรงศอกเห็นไหมครับ นี่เป็นเส้นซ้อนนูนออกมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็เส้นแตก1เส้น จากสระอะชี้มาทางต้นแขนท่านนะครับผม แล้วก็ใต้ปอปาเห็นไหมครับมีขีดนูน1เส้นเนี่ยที่ผมบอกว่ามันจะเป็นลายๆแบบเนี้ยถ้าเป็นอัลปาก้าเห็นไหมครับ นี่ เป็นลายๆแบบนี้ นี่เป็นลายๆหยาบๆสากๆแบบนี้ครับ นี่ บริเวณพื้นผิวเนี่ยจะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายถ้าเป็นอัลปาก้านะครับผม นี่ แล้วก็ตรงตัวอักษรคำว่าพระอุปชา ตรงไม้หันอากาศที่อยู่ตรงคำว่าปอปานะครับเห็นไหมครับไม้หันอากาศจะทับปอปานะครับผมนี่จะทับหางปอปานะครับ นี่เป็นจุดเล็กๆที่ใช้ดูได้นะครับผม นี่ไม้หันอากาศทับปอปานะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับพระอุปชาอี วัดสัตหีบนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนนี่ ดอกไม้ดอกบัวคมชัดนะครับผม แล้วก็ กลับหัวเหรียญนิดนึงครับ ตรงเส้นประคตตรงนี้ครับ นี่เดี๋ยวเราจะส่องดูตรงนี้นะครับเขาจะเป็นเหมือนขีด2เส้นนะครับเป็นขีด2ขีดคล้ายกับก้ามปูแล้วก็เห็นไหมตรงหัวศีรษะตรงศีรษะของหลวงพ่อนะครับ เนี่ยเห็นไหมเหมือนจะมี เป็นมิติแล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นขีดเป็นเส้นซ้อนมาแบบนี้นะครับ เนี่ยจริงๆมองเห็นด้วยตาเปล่าเลย เนี่ยเวลาเรากลับหัวแล้ว นี่ครับ แล้วก็ตรงประคตเห็นไหม นี่เป็น2ขีดเหมือนก้ามปู ตรงนี้นะครับตรงนี้ นี่ นี่ครับผมเป็นเส้นขีด2ขีดเหมือนก้ามปูนะครับ นี่ แล้วก็ ตรงตัวเหนือกับ สังกตินะครับนี่ จะมีขีดเนื้อเกินออกมาเป็นปลายเข็มแล้วก็จะมีเสากาดอยู่ตรงนี้ นี่ตรงบริเวณบ่าหรือว่าตรงไหล่ของท่านนะครับผมตรง ด้านล่างของสังกตินะครับ นี่ เป็นปลายแหลมออกมาเป็นปลายเข็มนะครับผมแล้วก็มีแท่งเสากาดอยู่ตรงนี้ นี่ตรงบริเวณบ่าหรือว่าไหล่ของท่านนะครับใต้สังกตินะครับผม ดูภาพรวมเหรียญด้านหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับเส้นแตกชัดเจนนะครับ นี่อัลปาก้าเขาจะชอบเป็นแบบนี้เป็นยิบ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 สักๆแบบนี้ครับ นี่ครับใบหน้าคมชัดนะครับเม็ดตา ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับผม นี่ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังหูเหรียญก็จะเจาะมาปิ้นๆนะครับแล้วก็จะมีบ่าหรือว่าบั้งใต้หูเหรียญเหมือนเหรียญหลวงพ่อแดงครับ นี่เห็นไหมครับ หูเหรียญเจาะมาปิ้นๆนะครับ แล้วก็ใต้หูเหรียญตรงช่วงนี้เห็นไหมครับเขาจะเป็นบ่าเป็นบั้ง นี่จะไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เขาจะยกขึ้นมานิดนึง แล้วก็เห็นไหมที่ตัดฉลับแบบนี้ครับส่วนใหญ่จะเจอในอัลปาก้าครับบางเหรียญเนี่ยเขาจะชอบตัดฉลับเนี่ยตรงหูเหรียญ บางเหรียญเจอทางซ้ายบางเหรียญเจอทางขวาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้เราพิจารณาได้ง่ายเหมือนกันเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตัดฉลับแบบนี้ เนี่ยครับ ด้านหลังเหรียญก็จะมียันนะครับผมแล้วก็ระบุตัวอักษร ที่ระลึกในงานเข้าประดิษฐานวิหารพ.ศ. 2515 นะครับผม จุดสังเกตด้านหลังนะครับตรงพ.ศ.นะครับตรงจุดเห็นไหมพอจุดสอจุด ตัวจุดเนี่ยครับ จะเป็นเหมือนเป็นโดนัทนะครับผมก็คือมีรูตรงกลางเห็นไหมครับ นี่ ตรงพอจุดสอจุดเห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นรูตรงกลางกวงนะครับผม มันจะไม่ได้เป็นจุดแบบตันนะครับนี่ เราดูจุดเล็กๆเลยครับ นี่ ที่เวลาเหรียญไม่แท้มันถอดไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ ตรงจุดพอจุดสอจุดเห็นไหมครับ นี่ จะเป็นกวงนะครับผมเหมือนโดนัทนะครับจะไม่ได้เต็มนะครับนี่พอจุดสอจุดพศ 2515 ตัวอักษรจะเป็นแท่งคมชัดนะครับผม เห็นไหมครับตัวอักษรเป็นแท่งๆเลย ที่ระลึกในงาน เข้าประดิษฐาน วิหารนะครับผมเห็นไหมผิวด้านหลังนะครับเขาก็จะเป็นยิบๆเหมือนกันเอาปากกาชุบนิกเกิลเห็นไหมครับนี่ บ่าหรือบั้งตรงใต้หูเหรียญลึกๆนะครับผม แล้วก็ตัวอักขระตัวยันนะครับ นี่เป็นแท่งคมชัดนะครับผมเป็นสันคมชัดแล้วก็ตรงขมวดยันตรงนี้ ทางด้านขวามือนะครับ จะมีเส้นซ้อนเส้นเกินอยู่ด้านในซึ่งทางด้านนี้จะไม่มีนะครับผม นี่ตรงขมวดยันตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นซ้อนๆอยู่ด้านในตรงขมวดยันทางนี้จะไม่มีนะครับด้านนี้จะไม่มี นี่ครับดูภาพรวมด้านหลังอีกหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็ตัวขอบตัดนะครับผมขอบตัดก็จะเป็นการตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับผมตัดแล้วก็จะฉีกยุ่ยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัดแล้วก็ฉีกยุ่ยๆตัดลงมาประมาณถ้าฝั่งด้านเนี้ยฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับจะตัดลงมาประมาณสัก 20% แล้วก็ฉีกยุ่ยๆนะครับผม นี่ แล้วก็จุดสังเกตก็คือจะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งด้านขวามือเรานะครับเห็นไหมครับตัวฟันตัดเนี่ยเขาจะเป็นบั้งๆบั้งๆแบบนี้ นี่เป็นบั้งๆตัดแล้วก็ฉีกขาดเหมือนกันครับผมแต่ว่าฝั่งด้านนี้จะเห็นบั้งชัดเจนเห็นไหมไม่ต้องลงกล้องก็จะเห็นแล้ว เนี่ยเป็น3บั้งนะครับ1 2 3เห็นไหมครับ นี่1 2 3นะครับ ตรงเฉียงประมาณสัก1หรือ2นาฬิกานะครับ เนี่ย1 2 3เห็นไหมครับ เป็นบั้งเรียงกัน1 2 3ตรงปลายเล็บผมนะครับ1 2 3เห็นไหมครับ ตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่ครับ ลักษณะฟันตัดแล้วก็ฉีกขาดยุ่ยๆนะครับผม นี่ ก็ได้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมปลุกเสกนะครับ สำหรับเหรียญที่นำมาพี่รับชมเนี่ยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมวัดสัตหีบนะครับปี 2515 นะครับผมจะเป็นอัลปาก้านะครับพบเจอน้อยนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ